ยิงมึงยิงลูกกูมันตะกี้อะ
เอ้า ก็ผมตึงอะครับแล้วไงหรอ
ได้แต่เดี๋ยวเจอกันหน่อยตานี้เจอกันหน่อย
ไหนวะไอ้นั่นไปไหนแล้ววะเอามาอีกแล้ว อะไรอะครับ อะไรอะครับ
จากติวเตอร์ เฮ้ย มันเข้ามาแล้วเตะเจอเหมือนเดิม
อะไรอะครับอย่างหนึ่งหนึ่งกับผมอะครับ
ใช่
อย่าขี้เกียจหยอกเด็กอ่ะ
อะไรอะครับ
1-1เปล่าพี่
ผม
11ได้ไหม
ไม่ต้องมาหยอกเด็กหรอกครับผมก็ขี้เกียจหยอกคนแก่เหมือนกันนะครับ
11ได้ไหม11อ่ะ
11นี่อะไรเหรอครับ
11ได้ไหม
ได้ครับผมขอ10แล้วกัน
สร้างห้องมาเลยพี่สร้างห้องมาเลย
กลัวชนะกลัวชนะไม่อยากชนะเด็กอ่ะ
โอ้เปล่าวะ
ขี้โม้ชิบหายมึงอ่ะ
มาสร้างห้องมาเดี๋ยวผมแอดไปมาดิ
โอเคโอเค
ผม แอดไปแล้ว นี่ผมไม่ได้เปลี่ยน skill อะไรใช่ไหม นะผมจะตบเด็กปากดีให้พ่อเขินเลย <coughs> มา ตบเด็กปากดีแป๊บนึงนะ บอกเลยเสียหน้าแน่พ่อเสียหน้าแน่มีลูกไก่ไก่ เอาว่าไอเด็กนี้มันมี step ไก่ มาดิมาดิ มาดิ ก็มาดิ
First blood.
step เหมือนให้พ่อเล่นเนาะ น่าจะฟุกน่าจะให้พ่อเล่นให้แหละดูจากทรง ฝีมือในหมวดธรรมดาไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ เราที่ท่าประจัน มีลูกซองเว้ย
First blood.
พอเล่น พอเล่นตัว ดู โอ้หัวไม่นึงหัวไม่นึง โอ้เจ็บนะเจ็บนะ อ้าว ชักแม็กอยู่ชิบหายละ วงบีบอ่ะ ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ พอดีมันเป็นจังหวะที่เราต้องพันยาไง ไม่รู้ไม่ชี้ อู้อู้อู้ โอ้โหมันตั้งดูตั้งดิดูตั้งดิ50เองอะ
First blood.
ปุ่มฉันเจริญ ล่วง
First blood.
ล่วง ล่วง ขอบคุณครับเฟรมขอบคุณครับ อุ๊โดนหัว ล่วง
First blood.
ล่วง ต้องเข้าวงต้อง ละ ตายอีกนะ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  เรียบ
First blood.
ปลาฉลามหรือไก่อ่ะ ปลาฉลามมีปีกด้วยเหรอมีหงอนด้วยเหรอครับ <coughs> ชิลจังเลยอ่ะ พ่อครับ คุณพ่อจะตายแล้วนะครับ คุณพ่อต้องออกมาฝั่งนู้นนะครับ ผมตายก่อนนะ <laughs> ผมตายวงก่อนไปนิดเดียวเอง อู้หาย อู้เกินไปเกินไป อู้ ไม่ได้ให้หงไม่ได้ให้ออกเลย <coughs> ชนะแล้วเหรอ <coughs> ชนะแล้วเหรอเนี่ย <coughs> อะไรครับเนี่ย หัวหนึ่ง โอ้ ไอวอลไม่หายวะ ล่วง
First blood.
ตาย ตายครับหมอ กระทืบศพพ่อก่อนกระทืบศพพ่อเหยียบย่ำก่อนเหยียบย่ำก่อนเหยียบย่ำศพพ่อเขาก่อน ขอโทษด้วยนะครับคุณพ่อ แต่เหมือนคุณพ่อว่าจะ มีดีแค่ปากอะ โทษทีครับราชาเหลี่ยมไม่ใช่มนุษย์นะครับ